สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เอามามาอีกรอบมาอีกรอบ ทุกคนคะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูอัลมอนด์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูอัลมอนด์นะคะ ต้นอัลมอนด์ตอนนี้กำลังออกดอก จะหมุนทำไมให้มึนหัว กลับกล้องสิจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ นี่ ทุกคนอ้าว <laughs> นี่ดอกอัลมอนด์ค่ะ อุ้ยต้นนี้ดอกขาวสวยมากเลยอะ นี่ดูดอกอัลมอนด์ใกล้ๆ บางคนอาจจะ ไม่รู้นะคะ ไม่เคยเห็นดอกซากุระ แต่ว่านี่อัลมอนด์หน้าตาเป็นแบบนี้ นุ้ยสวัสดีจ้า ไอ้ นี่แล้วรูปเป็นแบบนี้ <laughs> ครูซ่าสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เพิ่งไลฟ์สดทาเซรั่มแล้วออกมาปรากฏว่า นี่ สวัสดีค่ะทุกคน พามาดูดอกอัลมอนด์นะจ๊ะ ดอกอัลมอนด์หลายคนหลายๆคนอาจจะคิดว่า ดอกซากุระหรือเปล่า สวัสดีจ้า เหมือนเห็นของจริง อือหือ เก็บไปฝากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น <laughs> นี่คือชนบทสเปนนะคะ นี่นี่เมื่อกี้พี่บุกมาจากทางนั้นอะเห็นปะทางเดินมาเห็นไหม เนี่ยเพื่อสิ่งนี้นะคะ นี่ สวยมากต้นนี้ สีขาว โอ้ย จะลงได้ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวดูมุมนี้จะสวยกว่าจะเห็นชัดกว่าว่าความสวยของเขา นี่นะคะ ทุกคน นี่ถ้าเกิดว่าพี่ร่วงลงไปนี่ <laughs> นี่นี่คือทางที่มานะคะ เนี่ยดูดูดูทางที่มานะ อ้ายอะไรเป็นเกี่ยวเสื้อ <laughs> นี่ค่ะ ดูทุกคนจ๋า ตอนนี้ได้ยินเสียงผึ้งไหม ฮือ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 เนี่ยนี่คือเสียงผึ้งนะ เนี่ย ชอบชอบสวยทั้งดอกไม้และคนเลย โอ้โหพูดจาดีนะคะ รักนะคะ <laughs> นี่ สวยมากเดี๋ยวดองดมให้ เดี๋ยวจะดองดมให้ทุกคนดู อุ้ยกลิ่นมันหอมด้วยนะ กลิ่นมันหอมด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บเก็บไปเก็บไปปักแจกันได้ไหมเนี่ย เนี่ย ทุกคนจ๋านี่ถ้าเกิดมันมีหลายๆต้นนะพี่ต้อยสวัสดีค่ะนี่ทุกคนดูฟ้า ฟ้าที่นี่สีสวยมาก นี่เห็นไหมคะ โอ้ยนี่ สวยมาก ได้ยินเสียงผึ้งไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะเงียบนะคะแล้วจะให้ทุกคนได้ดื่มด่ำบรรยากาศให้เต็มที่นะคะ นี่นี่ผึ้งเห็นผึ้งไหม โอ้ย นี่นี่แค่ต้นเดียวนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าแบบหลายๆต้นจะขนาดไหนเนี่ย ฮะ ที่เขามีเป็นสวนแบบที่มาดริดอ่ะพี่ต่อย คอยเห็นเขา เขาไอ้นี่กันอ่ะเขาไปถ่ายรูปกันอ่ะสวยมากค่ะ โอเค นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนนี่คือดอกอัลมอนด์นะคะไม่ใช่ซากุระนะคะ อัลมอนด์ ช่วงนี้ก็เขากำลังออกดอกนะคะบางที่เขาก็จะมีแบบเป็นภูเขาเลย เป็นภูเขาเรียกว่าเป็นภูเขาอัลมอนด์เลยอ่ะเป็นภูเขาอัลมอนด์สีม่วงสีชมพูกันเลยทีเดียวนะคะหลายๆต้น เนี่ย นี่แค่ต้นเดียวก็ชื่นใจได้ขนาดนี้นะคะ สวยมาก โอเคนะคะสั้นๆแค่นี้นะคะทุกคน เอาดอกอัลมอนด์สวยๆมาฝากกันนะคะถ่ายจากประเทศสเปนนะคะชนบททางสเปนนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ